เอาขอความผาสุขสวัสดี เจริญสุขเจริญธรรม ญาติโยมแม่น้องพ่อแม่ ลูกๆหลานๆลูกศิษย์ลูกหา ที่หลวงพ่อได้เคยเพิ่งพาอาศัย ขออนุญาตอวยพรปีใหม่ ในช่วง ที่เกิดวิกฤตการณ์โรคระบาด ก็อยากจะให้ลูกให้หลานได้รักษาสุขภาพ ให้รอดพ้นจากวิกฤตการณ์ตัวนี้ ให้มีภาระหน้าที่การงานที่ดีขึ้น ให้ลดให้ล่วงจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดทั้งมวล ในวาระดีถีปีใหม่ก็ขอให้ลูกให้หลาน ได้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมดังมโนรสในทุกประการ ให้ลูกให้หลานอยู่ดีมีแห้งเพื่อจะได้ค้ำชู พระพุทธศาสนาให้จีรังยั่งยืน และก็เป็นคู่บุญคู่บารมีของหลวงพ่อตลอดไป เมื่อทุกท่านเมื่อทุกคนเด้อขอเจริญพร